สวัสดีครับ วันนี้จาก MIRAGE Audio ครับ จะมารีวิวระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Real ทรี ดี นะครับ ในรถ Porsche Panamera ครับ นี่ก็มาอีกคันแล้วครับ หลังจากที่ได้ได้ติดตั้งกันไปหลายคันครับ โดยเฉพาะรถ Porsche นะครับ นะครับ ก็มีผู้คนให้ความสนใจครับ เจ้าของรถคันนี้ก็สนใจก็มาติดต่อครับ โดยที่ผมมารีวิวรอบนี้ก็คือเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบตัวล่าสุดนะครับ สังเกตดูภาพนะครับ นะครับ ก็จะมีทั้งภาพของสามมิตินะครับ แล้วก็มีรวมถึงแบบ Bird Eye View ด้วยครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าถ้ารถที่ขับผ่านมานะครับ รอบๆเนี่ย ตราบใดที่ไม่ชนสีดำนะครับ ก็คือรถคันนี้ยังไม่มีวันถูกชนแน่นอนครับ นะครับ อย่างที่เราเคยรีวิวในคลิปที่แล้วครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ อีกภาพนึงก็เป็นภาพแบบสามมิติครับ ซึ่งจะเห็นบรรยากาศรอบรถนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้กำลังกลับรถครับ รวมถึงว่าผมขณะกลับรถเนี่ย ผมสามารถจะดูรถรอบคันได้เลยนะครับ ว่า ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างข้างหลังมีใครตามไหมอ่า มีรถตามมาคันหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เราสามารถจะดูได้เลยครับว่ารอบๆรถเรามีรถอะไรอยู่บ้าง นะครับ ก็ต้องบอกว่า ภาพเป็นภาพของจริงครับ ซึ่ง simulation มาด้วยระบบของกล้องตัวนี้ครับ นะครับ นะครับ ก็อาจจะเห็นใกล้ๆอาจจะมี ภาพรถยื่นไปนิดนึง แต่ว่าผมบอกได้ว่าการใช้งานเนี่ยง่ายครับ นะครับ อ่าดูนะครับ ตอนนี้ครับ เลี้ยวขวาครับ ไฟกระพริบขวาก็จะติดนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ ดูนะครับ ไฟกระพริบซ้ายก็จะติดนะครับ นะครับ อ่า หรือจะดูแบบขับตรงไปก็ได้ครับ หรือจะดู อันนี้ผมกดจากรีโมทครับ จะดูแบบข้างหน้าก็ได้ หรือจะดูแบบไม่เห็นตัวรถเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ แล้วเรามาดูครับว่ารถคันนี้ก็ยังติดระบบของ interface ครับ Android ที่เป็นที่นิยมที่สุดตอนนี้นะครับ รถยุโรปทุกคันเนี่ย นะครับ ให้ความสนใจมากครับ ผมบอกเลยว่าแหมมีติดไว้นี่จะ work มากๆครับ นะครับ ไม่ว่าท่านจะเข้า YouTube นะครับ หรือตอนนี้ คันนี้ครับ ฟังเพลงจาก JOOX ออนไลน์อยู่ครับ นะครับ ฟังดูครับ เสียงดีมากเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการฟังออนไลน์นะครับ ท่านไม่ต้องมานั่งเก็บเพลง และที่สำคัญคือ เสียงเนี่ยเป็นแบบ เอช ดี ครับ ไม่กินเน็ตด้วยครับ นะฟังดูครับ เพราะมากครับ โอเค นอกจากจุกแล้วนะครับ ไปดูนะครับ ก็ YouTube แล้วนะครับ Google Map ก็มีครับ ใช้การนำทางได้ นะครับ จะไปที่ไหนเราก็สามารถนำทางได้สั่งงานด้วยเสียงเลยครับ นะครับ นะครับ ซึ่งผมจะข้ามไปเลยเพราะว่าเราได้รีวิวในรถรุ่นนี้ในคันอื่นมาแล้วนะครับ ผมจะให้ดูอีกอันครับ ก็คือระบบทีวีดิจิตอลครับ นะครับ ระบบทีวีดิจิตอลครับ เราเพียงแค่กดปุ่มสลับครับ นะครับ
บ่อยๆผมสั้นอย่างนี้
อ่าทีวีดิจิตอลมาเลยครับ
อ้าวตีกันอย่างนี้ คุณคะ นี่มันนางอายหรือเปล่ามันเป็นแบบว่าเวอร์ชันโรงเรียนมัธยมไทย
เห็นไหมครับรถ Porsche ครับขณะขับรถอยู่นะครับก็สามารถดูทีวีดิจิตอลได้
อ๋อทางกันกระดิ่งกระดอนกันแบบนี้เลยนะคะ
สังเกตดูครับภาพคมชัดเลยครับ
น้ำตาลหล่อมากนะเออเอาตามนะครับเหรอ
ภาพคมชัดครับวิ่งไม่มีสะดุดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สบายๆครับ
นิยมชมชอบครับครูใหญ่เป็นใครคะ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาตอนจอดครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฮไลท์ครับ ตอนจอดว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่าครับ ตอนนี้มาถึงที่แล้วครับ ก็กำลังจะถอยจอดครับ เดี๋ยวดูครับ นะครับ สังเกตเห็นไหมว่าภาพกล้องสามร้อยหกสิบองศาตัวล่าสุดนี้ครับ การถอยจอดเนี่ย จะดูง่ายกว่า กล้องธรรมดาครับ เพราะว่าตราบใดที่ท่านเห็นรถนะครับ กับสีดำครับ ถ้ายังไม่ชนกันเนี่ย ไม่มีวันชนครับ อ่าขับชิดไปอีกครับ ขับชิดไปได้อีกเลยครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ของจริงเนี่ยห่างกันแค่ไหนนะครับ สักครู่ครับ นี่นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าระยะเนี่ย ห่างกันแค่ฝ่ามือเองครับ เห็นไหมฮะรถนะครับ ก็จากดูจากในรูปครับ ถ้าตราบใดที่ไม่ไม่ชนเงาดำนะครับ ก็ไม่วันชนท้ายรถแน่นอนครับ การจอดก็จะสะดวกง่ายกว่าอีกเยอะเลยครับ นะครับ โอเค ก็จะบอกว่าท่านที่สนใจงานติดตั้งกล้องสามร้อยหกสิบองศารวมถึงระบบ interface นะครับ รวมถึงระบบมัลติมีเดียทั้งหมดนะครับ ขอขอมาชมได้ครับที่ Mirage Zero ครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญครับ นะครับ สนใจติดต่อได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ